ต้องใช้ลบอีกเยอะ <laughs> อีกเยอะเลยครับแล้วต่อจากนี้ไปก็จะไม่ใช้สติกเกอร์จะไม่ใช้เอฟเฟกต์นะครับก็จะใช้เป็นของถูกลดลงแล้วก็อาจจะถูกตัดได้นะครับซึ่งผมก็ พยายามตรวจสอบแล้วก็ลบอยู่ตัวนี้ <laughs> เยอะมากเพราะผมใช้ลูกเล่นสติกเกอร์ใช้เอฟเฟกต์อะไรต่างๆตัวนี้ ก็ทำให้มีผลในเรื่องของการที่เขาไม่นำส่งอะไรต่างๆก็ทำให้คลิปหรือยอดวิวของเราตะมุตะมิครับ เป็น ตัวสติกเกอร์อะไรต่างๆเข้ามาประกอบนะครับซึ่งไม่ได้นะครับ เพราะผมผ่านการสร้างรายได้แล้วเนาะ รู้สึกเขาไม่นำส่งเลยนะครับและข้อตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังผมต้องมานั่งลบหมดเลยครับเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของการที่ไม่สามารถโปรโมทได้และบางถูกลดลงแล้วก็อาจจะถูกตัดได้นะครับซึ่งผมก็ พยายามตรวจสอบแล้วก็ลบอยู่ตัวนี้ <laughs> เยอะมากเพราะผมใช้ลูกเล่นสติกเกอร์ใช้เอฟเฟกต์อะไรต่างๆตัวนี้ ก็ทำให้มีผลในเรื่องของการที่เขาไม่นำส่งอะไรต่างๆก็ทำให้คลิปหรือยอดวิวของเราตะมุตะมิครับ นะครับวันนี้ก็เลยนำมาถ่ายทอดนะครับไม่สามารถที่จะลงสื่อลงอะไรที่เป็นรูปภาพอะไรได้กลัวจะมีปัญหาอีก นะครับผมก็เลยขอมาคุยเยอะแล้วกัน นะครับวันนี้ก็เลยนำมาถ่ายทอดนะครับไม่สามารถที่จะลงสื่อลงอะไรที่เป็นรูปภาพอะไรได้กลัวจะมีปัญหาอีก นะครับผมก็เลยขอมาคุยเยอะแล้วกันเพราะซึ่งผมมาดูแล้วข้อมูลที่เราไปก๊อปมาจากที่อื่นนะมันไม่เกิดรายได้เลยนะครับ ไม่เกิดเลยเขาไม่ให้แล้วเขาตรวจได้ครับมันไม่ให้ทำได้ไม่ทำได้ ไม่ผิดด้วยเขาไม่แจ้งด้วยเขาก็ไม่แจ้งในช่องการละเมิดนะหรือโปรไฟล์แนะนำได้แล้วก็ไม่มีนะครับไม่แจ้ง แต่ไม่นำส่ง แต่ถ้าเราลบปุ๊บความสุขเล็กๆที่เราทำผิดแล้วก็เขาเตือนมาบางอย่างเขาไม่เตือนแต่เรารู้ เพราะมันสังเกตได้เนาะนะครับก็เลยนำมาฝากกันแล้วกันนะครับโดยสรุปวันนี้แต่ละวันคลิปก็เยอะมากแล้วเราก็ใช้ลูกเล่นทั้งสติ๊กเกอร์ทั้งเอฟเฟกต์เยอะมาก ในการที่สร้างรายได้นะครับฉะนั้นมันก็เลยมีผลในเรื่องของการที่เราซึ่งผมมาดูแล้วข้อมูลที่เราไปก๊อปมาจากที่อื่นนะมันไม่เกิดรายได้เลยนะครับ ไม่เกิดเลยเขาไม่ให้แล้วเขาตรวจได้ครับมันไม่ให้ทำได้ไม่ทำได้ ไม่ผิดด้วยฉะนั้นก็ฝากเป็นความรู้แล้วกันนะครับเป็นประสบการณ์จริงที่ผมเจอมา ตอนนี้ผมก็ลองพยายามปรับแก้ไขให้มันถูกต้องขึ้นแต่อาจต้องใช้เวลา เจอปัญหาเจอแดงเจออะไรหลายอย่าง <laughs> ซึ่งก็จากการเรียนรู้ที่เรายังเรียนรู้ไม่ครบถ้วนนะครับก็ไม่ได้ผ่านนะครับ ก็โดยก็ท่านที่เพิ่งผ่านการสร้างรายได้ใหม่ๆนะครับพยายามทำคลิปที่เป็นคลิปของเราไม่ต้องใช้ลูกเล่นเลยสักอย่างตัวหนังสือก็พิมพ์ตามที่เขาให้มาเขาไม่แจ้งด้วยเขาก็ไม่แจ้งในช่องการละเมิดนะหรือโปรไฟล์แนะนำได้แล้วก็ไม่มีนะครับไม่แจ้ง แต่ไม่นำส่ง แต่ถ้าเราลบปุ๊บท่านครับที่ท่านสามารถฝ่าด่านอรหันต์ต่างๆเนาะก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดีนะครับผมก็ประสบการณ์ก็ยอมรับว่ายังน้อยนะเพราะฉะนั้นก็มีทางตัวก็จะมีเรื่องของการมีลิขสิทธิ์เนาะการ มี หลีกเลี่ยงการใช้สติกเกอร์หรือเลี่ยงการใช้เอฟเฟกต์นะครับเป็นเครื่องมือที่เขาหลอกให้เราใช้เนาะ มันผิดมาแล้วต้องมาตามแก้อย่างเงี้ยต้องมาลบมาอะไรต่างๆถูกลดลงแล้วก็อาจจะถูกตัดได้นะครับซึ่งผมก็ พยายามตรวจสอบแล้วก็ลบอยู่ตอนนี้ <laughs> เยอะมากเพราะผมใช้ลูกเล่นใช้ไม่ได้จริงๆกรณีเราสร้างผ่านการสร้างรายได้แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพหรือไม่ได้สร้างรายได้อย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้หมดเต็มที่ครับแต่ถ้าเราผ่านปุ๊บมันตลอดแต่อันไหนที่มันถูกต้องมันโอเครายได้ก็จะขึ้น และขึ้นดีด้วยยิ่งเราแก้ปัญหาอันเดิมให้มันดีนะครับรายได้เขาก็จะนำส่งให้ดีขึ้นบางตัวก็จะมีเรื่องของการมีลิขสิทธิ์เนาะการ มีเราทุกอย่างเป็นตัวตนของเราข้อมูลทุกอย่างเป็นของเราทั้งหมด นะครับแต่ละวันคลิปก็เยอะมากแล้วเราก็ใช้ลูกเล่นทั้งสติ๊กเกอร์ทั้งเอฟเฟกต์เยอะมาก ในการที่สร้างรายได้นะครับฉะนั้นมันก็เลยมีผลในเรื่องของการที่เรามี สิ่งที่ถูกต้องแต่จริงๆแล้ว มันแฝงด้วยความไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาให้เครื่องมืออะไรต่างๆมาบางอย่างเนี่ยเราสามารถใช้ได้แต่บางอย่างมัน ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีตอนพักเที่ยงครับผมก็มาทักทายนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์จะมีหลายๆอย่าง ที่มาเป็นองค์ประกอบปัจจัยในการที่กำหนดว่าใช้ได้ไม่ได้ซึ่งเราต้องศึกษาให้ดี ซึ่งผมก็ท่านครับที่ท่านสามารถฝ่าด่านอรหันต์ต่างๆเนาะก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดีนะครับผมก็ประสบการณ์ก็ยอมรับว่ายังน้อยนะเพราะฉะนั้นก็มีทั้งเรื่องของ ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งไม่ผิดนะแต่ว่าลงไปแล้วก็ไม่นำส่งไงครับ ทำให้รายได้ก็เพิ่งผ่านไปได้เดือน2เดือน ส่วนใหญ่ก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างเรื่องของการใช้ หลีกเลี่ยงการใช้สติ๊กเกอร์หรือเลี่ยงการใช้เอฟเฟกต์นะครับเป็นเครื่องมือที่เขาหลอกให้เราใช้เนาะ มันผิดมาแล้วต้องมาตามแก้อย่างเงี้ยต้องมาลบมาอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็เลยนำมาถ่ายทอดนะครับไม่สามารถที่จะลงสื่อลงอะไรที่เป็นรูปภาพอะไรได้กลัวจะมีปัญหาอีก นะครับผมก็เลยขอมาคุยแล้วกัน เช่นเคยนะครับซึ่งการเรียนรู้มันไม่มีคำว่าจบจริงๆ ผมก็ทำมา6เดือนนะครับก็ผ่านการสร้างรายได้มาหลายตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มสร้างรายได้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับกับกูรูหลายๆท่านที่เราทำผ่านมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยครับ แต่ก็สู้ <laughs> ก็ค่อยๆทำไปก็ยอมรับสภาพเพราะเราไม่รู้ไงครับเราก็คิดว่าสิ่งที่เขาให้มามันเป็นสิ่งที่ดีผมก็นำความรู้เรื่องของการ ใช้สติกเกอร์เรื่องของการใช้เอฟเฟกต์อย่าใช้นะครับ ยกเว้นท่านที่ไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพใช้ได้เต็มที่ไม่มีผิดสักอย่างถูกลดลงแล้วก็อาจจะถูกตัดได้นะครับซึ่งผมก็ พยายามตรวจสอบแล้วก็ลบอยู่ตัวนี้ <laughs> เยอะมากเพราะผมใช้ลูกเล่นซึ่งผมมาดูแล้วข้อมูลที่เราไปก๊อปมาจากที่อื่นนะมันไม่เกิดรายได้เลยนะครับ ไม่เกิดเลยเขาไม่ให้แล้วเขาตรวจได้ครับมันไม่ให้ทำได้ไม่ทำได้ ไม่ผิดด้วยอะไรครับก็เป็นการเรียนรู้เนาะผมก็ถือว่า ผมก็ได้ประสบการณ์ได้การพัฒนาตัวเองที่ทำอย่างไรให้เราแค่นั้นพอ นะครับแล้วก็ใช้รูปภาพอะไรของเราที่เราทำทุกอย่างตัวนี้จะปลอดภัยแล้วก็ รายได้เหรียญวิ่งดีครับเหรียญผมประเมินแล้วเหรียญวิ่งดีถ้าเราทำแบบ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีตอนพักเที่ยงครับผมก็มาทักทายนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ตลอดแต่อันไหนที่มันถูกต้องมันโอเครายได้ก็จะขึ้น และขึ้นดีด้วยยิ่งเราแก้ปัญหาอันเดิมให้มันดีนะครับรายได้เขาก็จะนำส่งให้ดีขึ้นตลอดแต่อันไหนที่มันถูกต้องมันโอเครายได้ก็จะขึ้น และขึ้นดีด้วยยิ่งเราแก้ปัญหาอันเดิมให้มันดีนะครับรายได้เขาก็จะนำส่งให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นความรู้แล้วกันนะครับเป็นประสบการณ์จริงที่ผมเจอมา ตอนนี้ผมก็ลองพยายามปรับแก้ไขให้มันถูกต้องขึ้นเนี่ยแต่อาจต้องใช้เวลาเช่นเคยนะครับซึ่งการเรียนรู้มันไม่มีคำว่าจบจริงๆ ผมก็ทำมา6 เดือนนะครับก็ผ่านการสร้างรายได้มาหลายตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี สิ่งที่ถูกต้องแต่จริงๆแล้วมันแฝงด้วยความไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาให้เครื่องมือแรงต่างมาบางอย่างเนี่ยเราสามารถใช้ได้แต่บางอย่างมันฉางนะครับ ก็โดยเฉพาะท่านที่เพิ่งผ่านการสร้างรายได้ใหม่ๆนะครับพยายามทำคลิปที่เป็นคลิปของเราไม่ต้องใช้ลูกเล่นเลยสักอย่างตัวหนังสือก็พิมพ์ตามที่เขาให้มาถ้าท่านไม่เปิดโหมดมืออาชีพ แต่ถ้าท่านเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้เนี่ยท่านครับที่ท่านสามารถฝ่าด่านอรหันต์ต่างๆเนาะก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดีนะครับผมก็ประสบการณ์ก็ยอมรับว่ายังน้อยนะเพราะฉะนั้นก็มีทั้งแค่นั้นพอ นะครับแล้วก็ใช้รูปภาพอะไรของเราที่เราทำทุกอย่างตัวนี้จะปลอดภัยแล้วก็ รายได้เหรียญวิ่งดีครับเหรียญผมประเมินแล้วเหรียญวิ่งดีถ้าเราทำแบบเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นความรู้แล้วกันนะครับเป็นประสบการณ์จริงที่ผมเจอมา ตอนนี้ผมก็ลองพยายามปรับแก้ไขให้มันถูกต้องขึ้นเนี่ยแต่อาจต้องใช้เวลา สิ่งที่ถูกต้องแต่จริงๆแล้ว มันแฝงด้วยความไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาให้เครื่องมือแรงต่างมาบางอย่างเนี่ยเราสามารถใช้ได้แต่บางอย่างมันถูกลดลงแล้วก็อาจจะถูกตัดได้นะครับซึ่งผมก็ พยายามตรวจสอบแล้วก็ลบอยู่ตัวนี้ <laughs> เยอะมากเพราะผมใช้ลูกเล่นท่านครับที่ท่านสามารถฝ่าด่านอรหันต์ต่างๆเนาะก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดีนะครับผมก็ประสบการณ์ก็ยอมรับว่ายังน้อยนะเพราะฉะนั้นก็มีทางตัวก็จะมีเรื่องของการมีลิขสิทธิ์เนาะการ มีถูกลดลงแล้วก็อาจจะถูกตัดได้นะครับซึ่งผมก็ พยายามตรวจสอบแล้วก็ลบอยู่ตัวนี้ <laughs> เยอะมากเพราะผมใช้ลูกเล่นแต่ละวันคลิปก็เยอะมากแล้วเราก็ใช้ลูกเล่นทั้งสติ๊กเกอร์ทั้งเอฟเฟกต์เยอะมาก ในการที่สร้างรายได้นะครับฉะนั้นมันก็เลยมีผลในเรื่องของการที่เรา ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีตอนพักเที่ยงครับผม ก็มาทักทายนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งผมมาดูแล้วข้อมูลที่เราไปก๊อปมาจากที่อื่นนะ มันไม่เกิดรายได้เลยนะครับ ไม่เกิดเลยเขาไม่ให้เลยเขาตรวจได้ครับ มันไม่ให้ทำได้ไม่ทำได้ ไม่ผิดด้วย มาคุยนะครับ มาคุยแล้วก็ให้ทุกท่านฟังให้เข้าใจนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง เพราะผมเยอะมาก ผมต้องทยอยลบถ้าท่านไม่เปิดโหมดมืออาชีพ แต่ถ้าท่านเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นความรู้แล้วกันนะครับ เป็นประสบการณ์จริงที่ผมเจอมา ตอนนี้ผมก็ลองพยายามปรับแก้ไขให้มันถูกต้องขึ้นเนี่ย แต่อาจต้องใช้เวลา เพราะซึ่งผมมาดูแล้วข้อมูลที่เราไปก๊อปมาจากที่อื่นนะ มันไม่เกิดรายได้เลยนะครับ ไม่เกิดเลยเขาไม่ให้เลยเขาตรวจได้ครับ มันไม่ให้ทำได้ไม่ทำได้ ไม่ผิดด้วยเรื่องของ